นายกมลิวันบางนิ่มน้อย นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านใหม่ ขอเรียนเชิญทุกท่านเที่ยวงาน เดินของกิน ถิ่นของดี วิถีคนบ้านใหม่ครั้งที่2ในวันที่ 15-17 ธันวาคม 2566 นี้ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านศรีสระเริง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมมากมายอาทิเช่น กิจกรรมประกวดซุ้มของดีตำบลบ้านใหม่ ทั้ง 12 หมู่บ้าน กิจกรรมประกวดส้มตำลีลาและความมีโคราช กิจกรรมเดินแบบผ้าไทย กิจกรรมประกวดเทพีจำแรงของดีตำบลบ้านใหม่ กิจกรรมตักไข่ปลาพาโชค กิจกรรมบัตรนำทางพาโชค ชิงของรางวัลใหญ่มากมาย และกิจกรรมการประกวดเรียงความของดีตำบลบ้านใหม่ นอกจากนั้นพบกับการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องนักแสดงมากมายอาทิเช่น จอมขวัญกัลยา เกษม คมสัน สมมาตรราชสีมา เอกราชสุวรรณภูมิ ตลกยายจุย ใบเฟิร์นสุทธิยา เสรีรุ่งสว่าง ตลกไมเคิล และยังมีกิจกรรมจับแจกของรางวัลอีกมากมายทุกค่ำคืน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เทศบาลตำบลบ้านใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 044 282 783 ต่อ 12 อย่าลืม 15-17 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เที่ยวงานเดินของกิน ถิ่นของดี วิถีคนบ้านใหม่ เที่ยวสนุก รับของขวัญของรางวัลมากมาย ย้ำกันอีกครั้ง 15-17 ธันวาคมนี้ พบกันที่โรงเรียนชุมชนบ้านศรีสระเริง
เที่ยวชมเกษตรเชิงอนุรักษ์เชิญมาประจักษ์ความเขียวขจี